พอแล้วครับ
มา
พร้อมแล้วครับ
เรียงแถวเรียงแถวเรียงแถว
แต่ว่าไปทุกคน
สาม
เดี๋ยวผมทุบเองครับเดี๋ยวผมทุบเอง
โอเค3 2 1ไป
หนึ่ง
โอ้ย
ผมเห็นสลักระเบิดแล้วแหละแต่ผม
โอเค นี่ดูประตูข้างหลังเหรอ อ๋อ
เยี่ยมประตูก่อนเยี่ยมประตูก่อนมี
หลักฐานเน้นภารกิจสำเร็จเรียบร้อย นี่เหลือคนอยู่เหลือในห้อง1202อ่ะก็ดูดิ ใช่ไหม
โอเคอ๋อยังเหลืออยู่มันอยู่ไหนวะ
อ๋อ1201 1201เรียบ
เรียบร้อย
มาพร้อม
Go let's go
Let's go
ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยไม่เช็คไม่เช็ค
เรียบร้อยมาลงไม่เช็คบาย
เรียบร้อย
ไปเช็ค ตามจับเลย
มีคนจ่า
เรียบร้อย
เรียบร้อยจ่าดับ
จ่าตายไปแล้ว
จ่าไปแล้ว เอ้าเฮ้ย
เอาเสีย
ไปครับไปไป
ไว้อะไรให้เขานะครับ
พูดไว้อะไรพูดไว้อะไร